มาแล้วครับขบวนตอง5นะครับ วันนี้นี่เปลี่ยนทางวิ่งที่บ้านไผ่นะครับ เปลี่ยนมาวิ่ง ทางล่องนะครับ ก็ไม่ทราบสาเหตุเหมือนกันนะครับ ว่าทางทรุดอีกหรือเปล่านะครับ อันนี้ก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับ วันนี้ได้ QSY 5203 ทำขบวนมานะครับ วันนี้ขบวนตอง5ไม่รู้ว่าจะยาวหรือเปล่านะครับ วันนี้เดี๋ยวมาคอยดูกันนะครับ ไปแล้วครับขบวนตอง5นะครับ วันนี้ก็มีแต่ขบวนตอง5กับ531นะครับรถสินค้ามีแค่2ขบวนนะครับ